เรื่องตะกอนทะเลสาบนะคะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยตะกอนทะเลสาบจะตก สะสมตัวเป็นชั้นบางๆนะคะ ตาม ฤดูกาล ซึ่งแต่ละฤดูกาลเนี่ยก็จะให้ปริมาณ sediment supply ไม่เหมือนกัน ช่วงฤดูร้อนมีการ erosion มาก ก็จะให้ตะกอนที่เป็นชั้นหนานะคะ เป็นชั้นหนาสีอ่อน ตรงนี้ ส่วนฤดูหนาวนะคะ สิ่งมีชีวิตตายลงนะคะ ไม่ค่อยมีน้ำพัดพาเข้ามาในทะเลสาบทำให้พวกสิ่งมีชีวิตตาย ก็จะได้ชั้นที่เป็น organic matter เยอะนะคะ S ย่อมาจาก summer นะคะ ส่วน W ย่อมาจาก winter ตะกอนทะเลสาบก็จะมีแบ่งเป็นหลักๆเป็น clastic กับ organic นะคะ อันนี้ก็เป็นรูปการ สะสมตัวตะกอนในทะเลสาบ ฤดูร้อนตะกอนมากขนาดหยาบนะคะฤดูหนาวตะกอนบางๆ แล้วก็เป็นตะกอนขนาดละเอียดนะ มี organic matter เยอะทำให้ในหนึ่งปีเนี่ยมันก็จะมีชั้นแถบแบบ สีอ่อนสีเข้มสลับกันนะคะ อันนี้เป็นออร์แกนิกนะคะ หรืออ้อขอโทษค่ะ อันนี้เป็น clastic เป็นตะกอนเนื้อเม็ดในหนึ่งปีเนี่ย ก็จะมีช่วง summer เป็นตะกอนเม็ดหยาบนะคะ เป็นพวก sand หรือ coarse silt นะคะ อาจจะมีการเรียงขนาดได้ด้วยนะคะ ส่วน winter ก็จะเป็นพวก silt กับ clay โดยอันเนี้ยก็คือ1ปี นะก็จะมี summer กับ winter นะคะ อันนี้มักจะพบในสภาพแวดล้อมที่เป็น glaciolacustrine สภาพแวดล้อมทะเลสาบที่อยู่ใกล้ๆธารน้ำแข็งก็จะเห็นลักษณะนี้ อันนี้เป็น ตะกอนในทะเลสาบอีกแบบหนึ่งที่เป็นพวกออร์แกนิกนะคะ ก็ จะเป็นลักษณะของการสะสมตัวของพวก ไดอะตอมหรือ chrysophyte นะคะ ที่มีองค์ประกอบที่ไม่เหมือนกันนะคะในแต่ละช่วง ขึ้นอยู่กับ กระบวนการผลิตนะคะของ พวกสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ในระบบนิเวศนะก็จะเกิดในบริเวณที่น้ำอุ่นมากกว่านะคะ พวกไดอะตอม การศึกษาตะกอนทะเลสาบไม่ใช้ ประยุกต์ใช้ด้านใดบ้างนะคะ ก็คือบอก paleo environment หรือสภาพ แวดล้อมโบราณได้นะคะ บ่งบอกช่วงที่เกิด ยุคน้ำแข็งได้นะคะ หรือช่วงที่น้ำแข็งละลาย ศึกษาเกี่ยวกับ climate change หรือว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ การเปลี่ยนแปลงพืชพันธุ์ หรือการใช้ประโยชน์ที่ดินในอดีตนะคะ ว่ามีการใช้ประโยชน์ยังไง นอกจากนี้นะคะ ชั้นตะกอนในทะเลสาบเนี่ยสามารถบอก sediment influx หรือว่าปริมาณตะกอนที่ไหลสู่ทะเลสาบ หรือว่า rate การ erosion อัตราการกัดเซาะกัดกร่อนจากบริเวณ catchment area หรือว่าบริเวณต้นน้ำได้ ก็มีตัวอย่างงานวิจัยนะคะ ที่ทำการวิจัยที่ ทะเลสาบกุมภาวาปีนะคะ ซึ่งส่ง บ่งบอกการเปลี่ยนแปลงนะคะ ของ สภาพแวดล้อมในอดีตนะคะ ในช่วงโฮโลซีนนะ Paleo Climate Change การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศโบราณในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ โดยอาจารย์สกลวรรณชาวชัยปี 2013 นะคะ ทะเลสาบนี้อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยขอบของทะเลสาบก็คือตรงนี้นะคะ เป็นเขตที่ เป็นทะเลสาบแล้วก็floodplain นะคะ ในปี 1994 ส่วน เฉดสีออกเทาๆนะคะ ก็เป็น Open Water Floodplain นะคะ หลังจากปี 1994 อันนี้เป็นก่อน 1994 อันนี้เป็นหลังนะคะ 1994 ก็ในงานวิจัยนี้นะคะ ก็จะมีการเจาะแท่งตัวอย่างนะคะ หรือว่า core แล้วก็มาเทียบกัน โดยแท่งตัวอย่างในงานชิ้นนี้นะคะ ก็จะมี CP4 กับ CP3 นอกจากนั้นนะคะ ก็ ถ้าที่เป็น KUM ก็คือเป็นงานวิจัยก่อนหน้านะคะ ในปี 1998 นั่นเอง เรามาดูนะคะ อันนี้เป็นตะกอนในงานวิจัยครั้งนี้นะคะ ส่วน KUM เนี่ยเป็นตะกอน จากงานวิจัยก่อนหน้า ซึ่งเจาะในพื้นที่เดียวกันนะคะ เราก็จะเอามาเทียบเคียง ผลการศึกษาจาก แท่งตะกอนที่เราเห็นอยู่เนี่ยบอกอะไรเราบ้างนะคะ อาจารย์อยากให้ทุกคนสังเกต พอเราเห็นเนี่ยแท่งตัวอย่างเราต้องดูคำอธิบายก่อนเนาะว่ามันหมายถึงอะไร นะคะ ตะกอนทะเลสาบส่วนใหญ่ก็จะประกอบไปด้วย clay นะคะ มี sand บ้าง อันนี้เป็นแท่ง คล้ายๆ stratigraphy นะคะ ก็ เราจะใช้สัญลักษณ์ที่แตกต่างกันหนึ่งแหละ แล้วก็ความกว้างของแท่งเนี่ยก็จะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับ grain size ยิ่งแท่งแคบๆนะคะ แคบๆลงไปอย่างเงี้ย ก็จะมี grain size ที่ละเอียด กว้างก็จะมี grain size ที่หยาบนะคะ เพื่อให้ ดูได้ง่ายนะคะ แล้วก็จะเห็นว่า ตะกอนด้านล่างนะคะ หลังจาก ในช่วงอายุ 7,000 ปีเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตะกอน clay เนาะ ต่อเนื่องไปเลยนะคะ ทำไมถึงมีตะกอนเนื้อเม็ดในทะเลสาบ ได้นะคะ เพราะว่าในช่วงนั้นนะคะ ในงานวิจัยนี้บ่งบอกว่า ในช่วงที่มีฝนตกบริเวณผิวดินหรือมีมรสุมในช่วงนั้นนะทำให้ตะกอนเนี่ยมีการ erosion จากผิวดิน แล้วก็ไหลไหลไหลเข้ามานะคะ มีการสะสมตัวสู่แอ่งนะคะ ก็จะกลายเป็นชั้นตะกอน พวกนี้นะคะ ในช่วง 9,800 ถึง 7,000 ปีเนี่ย มี summer monsoon หรือ มีพายุนะคะ รุนแรงทำให้เราได้ชั้นตะกอน หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้น พายุลดลงนะคะ ตะกอนเนี่ยจะไม่ได้ไหลเข้าทะเลสาบแล้ว จะเห็นว่าตะกอนเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะนะตรงนี้เห็นไหม เป็น peat พอปริมาณ ฝนไม่ได้ตกเหมือนเดิมแล้ว น้ำในทะเลสาบที่มันจะเติมเนี่ยก็ลดลงทำให้ แอ่งทะเลสาบที่เคยกว้างใหญ่เนี่ยอาจจะเหลือน้ำแค่บริเวณตรงกลางตรงนี้ ทำให้เกิดอะไรขึ้นพืชบริเวณที่อยู่รอบๆนะคะ อาจจะเกิดการตายลงเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำหรือว่าเวทแลนด์นะคะ ในช่วงนั้นเขาก็บอกว่าช่วงที่มีสภาพแวดล้อมแห้งแล้งเนี่ยก็อยู่ในช่วงประมาณ 5,200 ปีถึง 3,200 แล้วก็ 3,200 ปีนะคะ ก็คือในช่วงตรงกลางตรงนี้นี่เองนะคะที่ไม่ค่อยมีตะกอนเข้ามา ส่วนด้านบนก็จะมีตะกอนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้คือเป็นการประยุกต์ ใช้ ตะกอนทะเลสาบเพื่อบ่งบอกสภาพแวดล้อมในอดีตนะคะ